ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับ โอ้โห ผมบอกเลยทุกคนคลิปนี้มันหนักหนาสาหัสมากรอบแรกนะครับ ไม่ไม่แน่นนะครับ รอบสองลืมเปิดไวเลส หนักหนาสาหัสจริงๆ <laughs> โอเคนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tractor BOYz อีกครั้งนะครับ รอบนี้ผมมานำเสนอรถแทรกเตอร์มือสองครับ JohnDeere ห้าหกหนึ่งห้า เค นะฮะ ขนาด แปดสิบหก แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ สี่ศูนย์สี่ห้า ขนาด สี่ สูบ เก้า เกียร์เดินหน้า สาม เกียร์ถอยหลังนะครับ อุปกรณ์คันนี้มีใบมีดดันดินหน้านะฮะ แล้วก็จาน สาม ของ Green System นะครับ เปลี่ยนเป็นใบจักรของ Memo นะครับ ขนาด ยี่สิบแปด นิ้วนะฮะ แถมนะครับ ใช้แค่ตอนทดลองไถกับแทรกเตอร์อมเท่านั้นนะครับ ผานตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าใช้น้อยมากๆนะครับ
อ้าวไปหมด
เท่านั้นยังไม่พอนะครับ คันนี้นะครับ พร้อมทะเบียนกันไปเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ จอห์นเดียร์คันนี้นะฮะ รวมถึงผมได้ทำไปในหลากหลายอย่างมากๆ เดี๋ยวเรามาไล่กันเป็น step step กันไปว่าผมทำอะไรกับรถคันนี้ไปบ้างนะครับ และคันนี้ผมขอเปิดราคาที่ สี่แสนสี่หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมช้าหมดอดแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ แปดสิบหก แรงนะทุกคน รถ สิบ ปี แปดสิบหก แรงนะครับ สี่สูบนะฮะ รถใหม่รวมผ่านหน้าผ่านหลังผมบอกเลยว่ามีแตะเกือบล้านห้านะฮะ แต่คันนี้แค่ สี่แสนสี่หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ คิดราคาส่งตามระยะทางจริงนะครับ นะ เรามาดูกันดีกว่าว่า JohnDeere ห้าหกหนึ่งห้า เค คันนี้ผมทำอะไรไปบ้างกันดีกว่านะจ๊ะ เริ่มจากข้างหน้าไปข้างหลังกันเลยนะฮะ มา ไปจ้ะ แทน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 อัด ผมอัดไปสองรอบแล้วทุกคน รอบนี้คือรอบที่สาม ผมต้องมาพูดซ้ำอีกสามครั้ง แต่ไม่เป็นไร เพื่อที่จะขายรถคันนี้ผมก็อ่ะถามไป คันนี้เริ่มจากหน้าไปหลังนะครับ จะไล่แค่ส่วนที่ทำเท่านั้นเองนะฮะ เอามาคานหน้ากันก่อนดีกว่านะฮะ คานหน้านะครับ เราเปลี่ยนลูกหมากคันชัก ลูกหมากตัวต่อนะครับ ใหม่ ซ้ายขวาเลย ซ้ายขวาเปลี่ยนใหม่นะครับ ลูกปืนรับน้ำหนักบนล่างนะครับ ซ้ายขวานะครับ ลูกปืนรับน้ำหนักบนล่างนะฮะ บนกับล่างนะครับ บนล่าง ซ้ายขวา เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจ ผมเปลี่ยนสลักให้นะครับ เราเปลี่ยนสลักลูกปืนน้ำหนักตัวล่างฝั่งนี้ให้นะครับ เปลี่ยนสลักให้ใหม่เลยนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ซีลในคานซีลในดุมนะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับ ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เป็นซีลล้อหน้าตัวใหญ่เปลี่ยนให้ แล้วก็ซีลใน ในดุมนะครับ ที่เปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็น้ำมันของเหลวนะครับ คานหน้านะครับ ทั้งอันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ อ่า นี่สำหรับคานหน้านะครับ แค่ชุดนี้นะทุกคน ชุดนี้ก็เป็นหมื่นแล้วนะครับ ชุดนี้ชุดทำคานหน้านะก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับผมบอกเลย ทีนี้เรามาดูการข้างหน้าไปอีกเรื่อยๆนะฮะกรองอากาศนะครับกรองอากาศข้างในนะฮะในนอกผมเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ สำหรับกรองอากาศครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับผมไม่ได้ทำอะไรเยอะนะฮะนอกจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็กรองน้ำมันนะครับ กรองเราใช้กรองของยี่ห้อวิกนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ สำหรับคันนี้นะครับและสิ่งที่อยากจะ present มากที่สุดนั่นก็คือการ ที่ผมทำให้นะฮะก็คือระบบของ น้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับผมเปลี่ยนเป็นของวิกนะทุกคน นี่นะ กรองน้ำมันเชื้อเพลิงตัวสั้นนะครับของวิกก็เป็นรุ่นปัจจุบันนะครับ ห้า อี Series นะปัจจุบันเราใส่ให้ส่วนตัวปั๊มแยกนี่เป็นของแท้นะครับจากจอห์นเดียเลยนะครับเป็นของ อ่า ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อี นะครับ ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี นะฮะ และอีกอันนึงนี่ก็คือ อ่าตัวกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแบบใสนะครับทำให้เราเห็นว่า ในนี้มีน้ำมันวิ่งอยู่หรือเปล่านะครับตัวนี้เป็นของแท้ของ ซี เอ็น เอส นะทุกคน ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ Line โอ เอ ของ แอท Tractor BOYz นะครับสั่งได้นะจ๊ะใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับและตัวนี้เป็นของน้ำมัน เชื้อเพลิงของดีเซลเท่านั้นนะครับผมบอกก่อนว่าอันนี้นะฮะถ้าของเบนซินมันจะถูกมันร้อยกว่าบาทหรือห้าสิบบาทก็มีนะครับ ของเบนซินมีแต่นี่คือของดีเซลและเป็นของแท้ของ ซี เอ็น เอส ของนิวฮอลแลนด์นั่นเองนะครับผมมาใส่ให้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นท่านใดสนใจก็สามารถสั่งได้ที่ Line โอ เอ นะฮะและอีกอันนะฮะนั่นก็คือปั๊มติ๊กไฟฟ้านะครับผมใส่ให้หนึ่งอันนะครับเพื่อที่ให้ คือต้องเข้าใจก่อนว่าปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับมาดูปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนตัวไหน ก็คือปั๊มตัวนี้ทุกคนปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้แพงนะทุกคนแพงมากตอนนี้ปัจจุบันนี้แสนแล้วนะครับแสนกว่าแล้วนะครับตัวนี้นะฮะ ถ้าซ่อมก็ หกหมื่น นะครับถ้าซ่อมก็ หกหมื่น นะฮะ แล้วทีนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะ present เหลือเกินก็คือเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยต้องสะอาดและต้องดีนั่นเองนะครับ ผมจึงแนะนำนะครับ การทำระบบ ซึ่งรถรุ่นนี้นะครับรถที่ใช้ปั๊มแบบนี้ปั๊มกลมนะครับ คือไม่สมควรให้น้ำมันโซล่าหมดนะครับเราจะมีปั๊มติ๊กไฟฟ้าให้ถ้าน้ำมันหมดนะครับผมแนะนำว่าให้หยุดใช้งานทันทีนะครับคือถ้าสมมติมันหมดนะครับมันต้องใช้การที่สตาร์ทและให้มันหมุนเหวี่ยงเอาเพื่อให้น้ำมันเข้าปั๊มแต่ทีนี้เรามีตัวนี้นะฮะเขาเปิดกุญแจสวิตช์กุญแจทิ้งไว้แล้วให้ ปั๊มติ๊กไฟฟ้าเนี่ยทำงานส่งน้ำมันไปที่ตัวปั๊มโซล่านะครับแปดร้อยห้าสิบบาททั้งนั้นนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ Line โอ เอ ของ Tractor BOYz นั่นเองนะครับ สำหรับเครื่องก็จบไปนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรมันนะฮะเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องนะครับกับกรองเฉยๆนะครับแล้วก็ทำพวกของเหลวนะฮะก็มีนี่ครับบูสลัก ใบมีดนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับทั้งสองข้างแต่ว่าสลักเราเปลี่ยนให้ข้างเดียวคือข้างขวานั่นเองนะฮะ กรองไฮดรอลิกผมก็เปลี่ยนให้เป็นของวิกเหมือนกันนะครับทั้งเซตนี่คือของวิกนะฮะ ยกเว้นของกรองอากาศนะครับแล้วก็เบาะนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเบาะใหม่นะครับด้ามเกียร์นี้ใหม่นะครับแล้วก็ฝาปิดเกียร์นี้ใหม่นะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ ถ้าทุกท่านสังเกตดีๆนะครับ เสื้อนี่ก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมถามว่าเพิ่งเปลี่ยนสามารถสังเกตได้จากตรงไหน สามารถสังเกตได้จากตัวหนังสือที่เขียนอยู่ตรงเสื้อนะฮะ เสื้อนี้ยังใหม่เห็นไหมตรงนี้ยังเงาเงาอยู่มีคราบสนิมอยู่เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้พ่นสีนะทุกคน นี่ครับยังใหม่นะครับ เปลี่ยนเสื้อเกียร์ใหม่นะครับ ทุกคนเท่านั้นยังไม่พอ น้ำมันไฮดรอลิกใหม่ครับเซตนี้ทั้งเซตนะครับผมใช้ของเชลหมดเลยนะครับทุกคนผมบอกได้เลยว่าของมีประสิทธิภาพของดีแน่นอนเชลซึ่งที่ร้านขายอยู่นะครับ สามารถสั่งซื้อได้น้ำมันไฮดรอลิกของเชลน้ำมันเครื่องของเชลผมมีขายนะครับ ผมบอกเลยว่าเจ๋งจริงๆสำหรับเชลนะฮะกรองอันนึงที่ผมเปลี่ยนนะครับนั่นคือกรองไฮดรอลิกหยาบผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เพราะว่าอันเดิมมัน บี้บูดหมดแล้วนะครับ แขนตั้งข้างนะครับ ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ฝั่งฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายนะครับเปลี่ยนให้ใหม่โซ่ข้างทั้งเส้นเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ สลักแขนตั้งข้างนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แป๊บกระบอกช่วยยกเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสามเส้นนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะฮะ เห็นไหม อีกอันนึงนะครับ แผ่นทองแดงเบรกนะครับ แผ่นทองเบรกซ้าย แผ่นทองเบรกขวา ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เฟืองเกียร์ในรถคันนี้ยังดีอยู่นะครับ ผมเปิดออกมาดูแล้ว เดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูว่าเฟืองเกียร์มันยังใหม่อยู่นะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะฮะ ห้าหกหนึ่งห้า เค ของ Tractor BOYz คันนี้นี่เองนะครับ สี่แสนสี่หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนะครับ เบอร์โทรด้านล่างนี้นั่นเองนะฮะ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับ ค่าอะไหล่นะฮะหลายหมื่นนะครับ ผมบอกเลยคันนี้ค่าอะไหล่หลายหมื่น เอาตรงๆเอาเป็นจริงๆคันนี้ทำเกือบแสนอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมขายแค่ สี่แสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนั้นเท่านั้นเองนะฮะ ใบมีดดันหน้า จานสาม ทะเบียนนะฮะ มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ คิดค่าส่งตามระยะทางนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ อีกอันนึงนะฮะ คันนี้ผมเปลี่ยนน็อตไปหลายอย่างมาก ผมบอกก่อนไอ้น็อตจุกจิกจุกจิกนี่สกรูนู่นนั่นนี่นั่นนะครับ ประมาณอยู่ประมาณพันกว่าบาทสำหรับตัวรถคันนี้นะครับ ตัวน็อตตัวสกรูอะไรต่างๆ เปลี่ยนประมาณพันกว่าบาท อันไหนที่ผมไม่ได้บอกในคลิปนะครับ ผมขอขึ้นไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ปิ้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ ท่านใดสนใจอะไรรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์สนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์สามารถติดต่อได้ที่ Tractor BOYz ได้เลยนะฮะ เดี๋ยว ที เอส เก้าสิบ ของผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากรอกันด้วย <laughs> มีคนถามเข้ามาเยอะเหลือเกินว่าถ้าเมื่อไหร่ ที เอส เก้าสิบ จะเสร็จช่วงนี้แบบทำรถนานมาก แล้วก็งานค่อนข้างจะงานซ่อมค่อนข้างเยอะครับ ผมก็ขอทำงานที่มันเป็นของจอห์นเดียร์ก่อนนะครับ งานของเอ่อพวกรถมือสองก็ขอเก็บเก็บไว้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เป็นคลิปเวียดนามแล้วแหละนะ ขอมาแทรกในคลิปนี้แล้วกันคลิปขายรถมือสองนะครับ ไปจ้า